วันเสาร์ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดแต่ว่าจิวก็ยังไม่หยุดแน่นอนนะคะเรื่องการทําคลิปซึ่งวันนี้นะคะในการทําคลิปของจิวเนี่ยจิวก็มีมาร์นะคะที่จิวมาร์อยู่นี่นี่เองเนี่ยจะมาแนะนําให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่ามันดียังไงแล้วก็จิวประทับใจที่ตรงไหนนะคะเพราะว่ามาร์ตัวนี้เนี่ยจิวได้มาจากประเทศเกาหลีที่ไปเที่ยวกันนะคะเพราะว่าเขามีขายที่ดิจิตี้ฟรีใครที่แบบไปทัวร์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ทัวร์ลงไกด์เขาก็จะพาเราไปซื้อของที่ดิจิีฟรีของเขานะคะแต่ว่าพอจิวมารู้ทีหล จริงแล้วเหมือนกับว่าเจ้าของเขาเป็นคนไทยนะคะแต่ว่าคิดค้นโดยแพทย์ที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะมาดูกันเลยว่าเป็นอะไรแทเดนเมดิลีนโคนะคะซึ่งเป็นมาร์กที่เด่นไปด้วยไคโตซานซึ่งไคโตซานนะคะมันก็จะช่วยดูดซึมสารพิษที่ตกค้างบนผิวหนังของเราซึ่งไคโตซานเนี่ยเขาจะมีประจุบวกอย่างเยอะเลยบวกกับว่าเวลาที่ลงหน้าเราแล้วหน้าเราเป็นประจุลบเนี่ยมันก็จะช่วยดูดซึมสารพิษเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะช่วยดูดซึมสารพิษของเราได้ด้วยและนอก จากนั้นในแผ่นมาส์กนะคะนี่อันนี้เป็นหน้าตาแผ่นมาส์กซึ่งชั้นบนนะคะจะเป็นแผ่นมาส์กที่ยังแห้งอยู่แล้วก็ชั้นล่างนะคะจะเป็นเอสเซนซ์ซึ่งเวลาใช้เนี่ยเราก็จะบีบน้ําให้ขึ้นไปซึ่งแผ่นมาส์กของเขาเนี่ยได้รับอยอนะคะ KFDA จากประเทศเกาหลีแล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังได้รับซัมซุงการันตีซึ่งซัมซุงการันตีนะคะเป็นบริษัทรับประกันที่ใหญ่ที่สุดด้วยนี่นะคะโดยจากกล่องที่ให้มานะคะนี่จะมีโลโก้ซัมซุงอยู่ด้วยและนอกจากได้รับอยอและซัมซุงการันตีแล้วนะคะก็ยังได้รับอยอีกด้วยค่ะ เราจะสาธิตวิธีการใช้มากสกแผ่นนี้เลยแล้วกันนะคะขั้นแรกนะคะเราก็กบหัวอย่างนี้ให้แผ่นมากสกอยู่ข้างล่างนะคะตรงนี้มันจะมีคําว่า push ให้เรานะคะบีบน้ำเอสเซนต์ไม่ต้องตัดนะคะก็บีบน้ำเอสเซนต์ให้มันไปเดีย๋ยวมันจะทะลุไปหาแผ่นมากสกเองนี่เอสเซนต์ก็จะลงไปจุ่มกับแผ่นมากสกอยู่แล้วนะคะ จะถามจิว่าทําไมเขาถึงต้องแยกเป็น2ส่วนแบบนี้น,นี้จะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าให้ไคโตซานที่อยู่บนแผ่นมาส์กนี้มันได้ประสิทธิภาพที่คงทนยาวนานจนกว่าเราจะใช้ก็เป็นได้ะคะอันนี้ แล้วเราก็รอให้แบบแผ่นมาร์กเนี่ยชุ่มไปด้วยเอสเซนต์แล้วเราค่อยเปิดออกมาใช้นะคะซึ่งเอสเซนต์ของเขานะคะก็จะประกอบไปด้วยส่วนผสมหลักถึง41ชนิดแต่ว่าตัวหลักที่เด่นๆของเขานั้นก็คือโกลด์แฟกเตอร์นะคะซึ่งโกลด์แฟกเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับเราเพราะฉะนั้นนะคะมาร์กตัวนี้เนี่ยมันก็เลยเปรียบเสมือนกับการรักษาแล้วก็บำรุงไปด้วยในตัวมีอันนี้พอแผ่นมาร์กชุ่มแล้วนะคะแล้วก็แกะออกมาอย่างนี้เลยมันเป็นลูกกันไกให้ตััดดนนนะะคไไไม่จําเป็็ต้้องกกก เดี๋ยวเราจะเอากระทะไม่ใช่กระทะกะละมังขึ้นมานะคะเราจะมาให้ดูวิธีใช้แผ่นมาร์คค่ะอันนี้ก็จะแบบชุ่มน้ำและเราก็จะได้เป็นแผ่นมาร์แบบนี้ซึ่งเราจะใช้ในส่วนที่มันเป็นเหมือนเยื่อๆลงบนผิวหน้าเราตะข่ายไม่ใช่นะคะกางออกมาอย่างนี้เราก็เอาด้านตะข่ายนะคะให้อยู่ด้านนอกแล้วเราก็แผ่นมาร์เนี่ยแปะลงไปในหน้าพอแปะลงไปบนหน้าเสร็จค่อยลอกแผ่นตะข่ายออกพอลอกตะข่ายออกนะคะเราก็ดึงให้มันกระชับตามรูปหน้าของเรานะคะซึ่งอย่างที่จิ๋วใส่อยู่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า แมสจะค่อนข้างกว้างนะคะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องขนาดของหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ดึงได้ตามรูปหน้ามันจะมีความยืดหยุ่นซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าการใช้แผ่นแมสเพียง1ครั้ง,ง,งเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการทาครีมบำรุงถึง7วันและนอกจากนั้นนะคะใครที่ชอบทํา IPL เงี้ยมันก็ดีกว่า IPL ถึง3ครั้งด้วยกันนะคะสําหรับคนที่ท IP L, รา IPL แล้วรู้สึกว่าเวลาออกไปตากแดดแล้วร,รู้สึกว่าผิวแพ้ง,ง่ายเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยจู๊ก็แนะนําให้ใช้เป็นแมสตัวนี้แทนแล้วกันนะคะเพราะว่าแมสาตัวนี้เนี่ยใช้ ไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวแพ้ง่ายแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคนท้องก็ยังใช้ได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวันเลยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวหลังจากการมาร์กไว้แล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้20นาทีนะคะจากนั้นก็ไปล้างหน้าออกรับรองเลยว่าจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าผิวเนี่ยจะขาวขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยมันจะเนียนเียลื่นๆไม่ได้แบบเป็นผิวจิตจืดจืดจืจจจดจโดยส่วนตัวจิ๋วแล้วเนี่ยจิ๋วให้เทียบเท่ากับยี่ห้อหนึ่งเลยนะที่จิ๋ว แผ mm hmm. ่นมาสก์เจลคุณสมบัติอยู่รู้สึกว่ามันคล้ายๆกันแต่ว่าเน,นี้ยมันจะแพงมากเลยก็คือ3แผ่นถ้าจําราคาไม่ผิดนะคะมันน่าจะพันเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเมดิล i n โคเนี่ยแค่พันสามร้อยห้าสิบบาทเองซึ่งตอนนี้เขามีขายที่ไทยด้วยนะคะแล้วเขาก็ยังมีขายที่เกาหลีที่ไทยเนี่ยราคาหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สี่แผ่นก็ใช้ได้อาทิตย์ละสองแผ่นนะคะซึ่งตัวเนี้ยจะให้มันเท่ากันอะ่ะแต่ว่าจะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าราคามันถูกกว่าการเลือกของที่มันดีนะคะก็ต้องดูด้วยว่า ว่าดีก็จริงแต่ว่าเฮ้ยมันลําบากที่จะซื้อมากเลยอะไรเงี้ยจุก็ไม่อยากจะแนะนำนะคะก็ถ้ายังไง mahdoll, สามารถเข้าไปดูข้อมูลวิจัยนะคะได้ที่ w w w m e d e l l i n c o นนะคะแล้วก็ IG m e d e l l n ี Thailand ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย